บ้านหรือว่าบริษัทใครติด Access Point กันหลาย ๆ ตัวบ้างครับ แล้วถ้าอยากจะให้ Access Point หลาย ๆ ตัวนะครับ ใช้ SSID ชื่อเดียวกัน โดยไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนนะครับ มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราก็จะเกาะ Access Point ตัวที่ใกล้ที่สุดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อ AP Controller ราคาแพงเลยนะครับ เรามาดูเทคนิคกันนะครับ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ โดยผมจะมอง 2 ค่านี้เท่านั้นนะครับ ก็คือค่า RSSI นะครับ กับอีกค่านึงก็คือค่า TX Power นะครับ ค่า RSSI นะครับ มันจะเป็นค่าที่กำหนดเอาไว้ที่ Access Point ว่าถ้าเครื่องลูกข่ายนะครับ เกาะมาที่ Access Point นะครับ ได้สัญญาณต่ำกว่า 70% ต่ำกว่า 60% นะครับ ให้ตัดการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ส่วนค่า TX Power นะครับ เป็นการกำหนดความแรงของสัญญาณนะครับ ว่าจะให้ส่งไปได้ไกลหรือส่งไปได้ใกล้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันตามไดอะแกรมที่ผมจะวาดให้ดูนะครับ จากตัวอย่างตามไดอะแกรมนะครับ สมมุติว่าผมมี Access Point ตัวที่ 1 นะครับ ติดตั้งเอาไว้ที่ชั้น 1 นะครับ Access Point ตัวที่ 2 นะครับ ติดตั้งเอาไว้ที่ชั้น 2 ใช่ไหมครับ เวลามี user นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ user ใช้งานแบบเคลื่อนที่นะครับ เดินจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 2 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยค่า RSSI นะครับ ผมอาจจะกำหนดเอาไว้ที่ประมาณลบ70นะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องกระจายสัญญาณได้ไกลหน่อย เห็นไหมครับ ค่า RSSI เนี่ยจะเป็นค่านะครับ โดยปกติแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อด้วยนะครับ โดยปกติจะประมาณอยู่ที่ประมาณลบ40นะครับ จนถึงประมาณลบ80นะครับ ลบ40ก็หมายความว่าเครื่องลูกข่ายต้องเกาะสัญญาณได้เต็ม 5 ขีดนะครับ Access Point ถึงจะยอมให้เกาะนะครับ แต่ถ้าลบ80ก็คือว่าถ้าเกาะได้สักแค่ 1 ขีดนะครับ Access Point ก็ยังอนุญาตให้เกาะอยู่นะครับ อันนี้ Access Point ตัวแรกผมเซตเป็นลบ70นะครับ คือมันส่งสัญญาณได้ไกลหน่อย เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ค่า RSSI เนี่ยผมอาจจะกำหนดเอาไว้อยู่ที่ประมาณสักลบ50นะครับ เพื่อที่ว่าเครื่องลูกข่ายต้องอยู่ใกล้ๆมันจริงๆนะครับ ถึงจะเกาะได้นะครับ ส่วนตัวค่า TX Power นะครับ ตัวนี้ผมอาจจะกำหนดเอาไว้ที่ประมาณสัก 80 นะครับ เพื่อที่จะให้มันส่งสัญญาณได้ค่อนข้างไกลมาที่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ TX Power นะครับ ผมก็อาจจะกำหนดเอาไว้ที่ประมาณสัก 60 เป็นต้นนะครับ ค่า RSSI นะครับ กับค่า TX Power นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเซตได้ถูกต้องนะครับ เวลาที่คุณเอามือถือนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย ping นะครับ ไปยัง gateway ของคุณนะครับ แล้วก็เดินรอบออฟฟิศนะครับ ping มันจะต้องไม่ขาดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่คุณจะทดสอบนะครับ คุณก็แค่เอามือถือนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม ping นะครับ เห็นไหมครับ ping ไปยัง Gateway ของคุณนะครับ แล้วก็ดูว่า ping เนี่ยมันติดตลอดหรือเปล่านะครับ คุณสามารถเดินไปรอบออฟฟิศได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเซตค่า TX Power นะครับ กับค่า RSSI ได้ถูกต้องแล้วนะครับ ping เนี่ยจะต้องไม่ขาดเลยนะครับ หรือถ้าจะมีขาดนะครับ อย่างมากสุดนะครับ ก็ขาดได้แค่บรรทัดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือคุณเซตค่า RSSI กับ TX Power ได้ถูกต้องแล้วนะครับ